ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับครับผม
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เรียกได้ว่าเป็น fusion food
ครับ
เป็น fusion food แบบชนิดที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากันได้
ผมจะเรียกว่าสุดโต่ง
สุดโต่ง
สุดโต่งตะวันตกกับสุดโต่งชาวใต้นี่
ไม่
ใช่เอามารวมกัน
มันเป็น fusion food สุดกู
อ่าคือบอกได้เลยว่าคนคิดคิดได้เก่งมาก และวิธีการทำเนี่ยผมอยากให้ท่านได้ดูและสังเกตว่าเขาทำอย่างไร ถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ และพูดได้ว่านี่เป็นเจ้าแรกที่ผมเคยเห็น มันคือสปาเกตตี้ไตปลาแห้ง
โอ้แล้วยังมีอีก
กุ้งมังกร
นั่นไง
เดี๋ยว
สปาเกตตี้เดิมทีเดียวเรารู้จักสปาเกตตี้
อิตาลี
โอเค
กุ้งมังกร
นะ
นะฮะเราเคยกินเราเคยกิน
พอได้พอได้
สปาเกตตี้กุ้งมังกร
เราเคยกินแล้ว
lobster spaghetti
โอ้ตอนตอนตอนอยู่ต่างประเทศหนูทานบ่อยทานจนเบื่อครับ
ใช่ lobster น่าใช่ถูกต้อง
spaghetti
แล้ว
ทานจนเบื่อเลย
ทานจนเบื่อ lobster
งั้นวันนี้ไม่ทาน
ใจเย็นครับผม
อ๋อ
ไม่ได้ทานนานแล้ว
อ๋อแต่เขาเอาไตปลาแห้งผัดเข้าไปด้วยมันอร่อยจริงๆแล้วมันแตกต่างมากมันอะไรอย่างที่เกิดขึ้นในในโลกของอาหารเลย
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณณัฐสิทธิ์วิจิตรวิกรมจากร้าน ครัวจำแลงแปลงกาย
เจอเลย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
ชื่อร้านก็บอกแล้ว แกจำแรงแปลงไปทุกสิ่งแล้วเนี่ย
โอ้โห
ครับ
ชื่อร้านเท่จริงๆจำแลงแปลงกาย
ครับ แปลงกาย
ครัวจำแลงแปลงกลาแปลง
ใช่ครับครัวจำแลงแปลง
ใช่
กายอยู่อยู่ที่ไหนครับผม
กาย อยู่รามคำแหงซอยสี่ครับผม ไม่ไกลไม่ไกล
เวลาเราไปถนนรามคำแหงแล้วเข้าไปในซอยสี่
ครับ ครับ
มีร้านเดียวจริงๆท่านผู้ชม
ใช่ครับ
และเด่นมากๆแล้วร้านนี้ไม่ใช่เด่นอย่างเดียวผมไม่เข้าใจว่าอยู่ตรงรามคำแหงซอยสี่ได้อย่างไรด้วยความกล้าหาญของคนทำงาน
ครับ ครับ
เขามั่นใจมากๆในความอร่อยของอาหารเขาถึงไปอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
ไม่เกรงกลัวใครทั้งสิ้นไปอยู่ตรงนั้นเลยและออกมาโอเคมากๆดู
ครับ ครับใช่ครับ
lobster เขาสิครับ
ฮะนี่ฮะนี่นู่นนู่นนั่นขา
นี่นะครับ
lobster โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินอะไรดีๆจำไม่ได้แล้วเฮ้ย ตายแล้วไม่มีแล้วตาย
อ๋อตายแล้วนะ
ได้แล้วครับอันนี้
แล้วตายแล้ว frozen ไปแล้ว frozen
นี่ดูฮะ
ครับ
เย็นแล้ว
ดู lobster เขา
อันนี้ครับ
นี่นะฮะ อันนี้ดูสิมันสวยขนาดไหน
ตัวนี้เป็นเจ็ดสีด้วยนะครับ
อ่าเป็น lobster เจ็ดสีด้วยนะครับอันนี้เป็น
ใช่ครับ
ตา
เป็น lobster ไทยนะครับผม
lobster อ่า
อืมน่าเอาผ้าสามสีผูกนะฮะ
เป็นเป็น lobster จากไหน
จากภูเก็ตครับเรา
จากภูเก็ต
ภูเก็ตเลยเหรอ
สนับสนุนของไทยนะครับผม
เอาเหรอ
ของไทยของไทย
ใช่ของไทยครับผม
โอ้ยจะหายาก
เฮ้ยจริงๆ
คือฝั่งนี้มันจะมี
สู้ของฝรั่งได้
มันอันดามันไง
มันจะมีอยู่ฝั่งอันดามันอย่างเดียว
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับใช่ครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับรสชาติจะดีกว่า lobster เยอะครับผม
นี่ฟังดีๆจริงๆ
เอ้าเหรอ
ลองทานดูครับ
ครับเพราะเจ็ดสี
เจ็ดสีด้วยนะครับ
ผมผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนิดนึงก่อนว่าคำว่า lobster เจ็ดสีเนี่ยคือว่ามันเป็น lobster ซึ่งหาได้ในฝั่งอันดามันของเรานี่แหละ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือรสชาติของมันอร่อยกว่าเนื้อกุ้ง lobster ธรรมดา
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ไม่ใช่ว่ามาเป็นของเราแล้วดีนะไม่ใช่มันอร่อยกว่าจริง
แน่นอนครับ แน่นอน
เอาไปทำอะไรก็อร่อยกว่า
ๆนะ
แน่นอนครับ
อ่ะ
ใช่ แล้ววันนี้เขาเอา lobster เจ็ดสีที่ว่านี่มาทำเป็นสปาเกตตี้ไตปลาแห้ง
ครับ
จำชื่อร้านไว้นะฮะครัว
จำแรง
จำแลงแปลง
จำแลงแปลงกาย
แป้ง
กาย
เตงเตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่
รำเลยไหมครับ
ไม่ต้องเกรงเกรงอยู่รามคำแหงซอยสี่มาดูว่าเขาทำกันอย่างไรสปาเกตตี้ไตปลาแห้งกุ้งมังกร
ต้องรำเลยครับ มังกร
ดูร้านเขาซะก่อนครับ
ร้านไม่เกรงใจใครเลย
นี่ฮะไม่เกรงใจใครเลยครับร้านสวยมากครับและอยู่นี่นี่
ครับ
ผมบอกคุณผู้ชมซะก่อนร้านเขาอย่างนี้เลยอยู่ในนั้นแล้วก็ขายอาหารประเภทนี้ครับอาหารที่ท่านจะตกใจอ่ะนี่นะครับ
นั่นไง
นี่ช่วยกันทำมาหากินนะครับนี่ครับเราเริ่มต้นจาก
ครับใช่ครับ กุ้งมังกรเจ็ดสีเลยครับ
เอามา
นี่จากอันดามันนะครับก็เอามาคลุกแป้งมันนะครับผมแล้วก็มาจี่น้ำมันนะครับผม
เอามาคลุก แล้วก็ เอามาจี่น้ำมัน
ให้เนื้อมันตึงตัวนะครับผม
ให้เนื้อมันตึงตัวแล้วพักไว้
ใช่ครับ หลังจากนั้นพักไว้สักครู่นะครับผม
ครับผมน
นะครับนี่ก็จะออกมาสวยงามอย่างนี้เลยครับดูน่าทานหลังจากนั้นนะครับก็นำกระดองมันทั้งหมดนะครับไปทอดนะครับเพื่อให้เกิดความมันวาวนะครับผม
ี่ ครับ ให้สวยงาม
ใช่ครับให้สวยงามมากขึ้นนะครับผม
นี่
จะเห็นว่าสีแดงอลามเลยครับตอนนี้
ใช่เอาไปตกแต่งไง
นะครับ ใช่ไว้ตกแต่งนะครับมาดูสวยงามมากขึ้นนะครับผม
นี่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  ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็เตรียมน้ำมันมากรอกนะครับผม
ครับน้ำมันมะกอก
แล้วก็ใส่กระทะเลยครับร้อนๆนี่แหละครับผมแล้วก็กระเทียมจีนนะครับผมนำมาจี่เลยครับ
ครับ เอาไปเจียวนะฮะเอาไปจี่เอามาจี่
ใช่ครับมาเจียวเลยครับผมใช่ครับ
ครับ
ให้พอสวยงามแล้วก็ได้รสชาติมากขึ้นและกลิ่นดีก็ใส่พริกไทยพริกแห้งเข้าไปนะครับผม
ครับ
รวมถึงสูตรเด็ดของเราคือไตปลาแห้งจากสูตรคุณแม่นะครับผม
ครับ
นะครับอันนี้สำคัญมากแล้วก็ใส่พริกไทยดำนะครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลและเกลือที่เหมาะสมนะครับปรุงรสใช่ครับผม
ครับปรุงรสเป็นการปรุงรสนะฮะ นี่ครับ น้ำตาลแล้วก็เกลือปรุงรสนะครับ
ใช่ครับ ครับน้ำสต๊อกสำคัญมากนะครับผมของเราทำมาจากไก่ออร์แกนิกนะครับผม
ครับ นี่
สุขภาพล้วนๆนะครับอยู่ในจานนี้นะครับ
น้ำ นี่ครับ
ครับหลังจากนั้นก็นำมาผัดร่วมกันนะครับผมไตปลาแห้งที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็ผัดด้วยเครื่องปรุงทั้งหมดที่เตรียมไว้ทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้ก็ ครับ ครับ
สำคัญสุดคือสปาเกตตี้ผม
ฮะ
นะครับผมใช้น็อกหนึ่งคืนเลยครับเพื่อให้เส้นสปาเกตตี้เนี่ยเด้งนะครับแล้วก็รสชาติออกมาแจ่มจรัสเหมือนเดิมเลยครับ
น็อกหนึ่งคือ ฮะ แล้วก็ใส่
แล้วก็นำมาปรุงเข้ากันเลยครับผมแล้วก็ผัดให้เหมือนกับเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับผมให้ให้เคลือบไปเลยครับผม
นี่ แล้วเมื่อสักครู่นี้ใส่ใบโหระพาลงไปด้วย
ใส่ใบโหระพาเข้าไปเพิ่มครับผมเพื่อเพิ่มความหอมกรุ่นนะครับผมใช่ครับผม
นี่แล้วแต่งจานแบบนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ครับ
สปาเกตตี้ไตปลาแห้งกุ้งมังกรครับ
กุ้งมังกรครับ
ถ้ากันหนึ่งจานนี่คือกุ้งหนึ่งตัวเลยเนี่ย
คือถ้าถ้า
หนึ่งตัวเลยครับเต็มเต็มเลยครับ
ถ้าคุณทำงานเป็นคุณดูตรงนี้คุณจะเห็นเลยจริงๆแล้วว่าการทำงานอันนี้ก็คือการผัดสปาเกตตี้ธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับ
ผัดสปาเกตตี้แบบสปาเกตตี้กุ้งมังกรธรรมดาเห็นไหมว่าเครื่องฝรั่งที่ใส่ใส่ครบหมดเลยเครื่องฝรั่งนะเครื่องฝรั่ง
ครับ
อ่า
ครับ
แต่เครื่องไทยที่ใส่เข้าไปก็คือตัว
ไตปลาแห้ง
แกงไตปลา
ไตปลาแห้งไตปลาแห้งนี่แบบของคุณแม่จากจากจังหวัดอะไร
ไตปลาแห้งครับ เอ่อจากเอ่อสงขลาครับผม
จากสงขลา
ครับ
คุณแม่ทำเอง
คุณแม่ทำเองส่งมาทุกอาทิตย์เลยครับ
แล้ว ส่งมาทุกอาทิตย์ส่งมาให้แล้วมันเป็นไตปลาแห้งที่เอามาทำกับไอสปาเกตตี้ตัวนี้ได้ลงตัวมากๆแต่นี้เมื่อกี้เขาพูดถึงเส้นของเขาความพิเศษของเขาที่เขาทำเขาจะไม่เหมือนคนอื่นอยู่อย่างนึง
ครับ ครับ ครับ
เล่าให้ฟังว่าทำไงเส้น
ครับจริงๆสปาเกตตี้นะครับเราก็เตรียมการลวกไว้ก่อนนะครับในช่วงเย็นนะครับผมพอเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราทำยังไงก็ตามให้สปาเกตตี้เนี่ยวันรุ่งขึ้นหรือครั้งต่อไปนำมาทานเนี่ยให้เหมือนเดิมมีการตึงตัวเหมือนเดิมและที่สำคัญคือต้องกรอบ
ลวก ใช่ อืม อืมอืม
นะครับเราก็เลยนำไปน็อกในตู้เย็น
อืม อืม
ค้างทิ้งไว้เลยครับหนึ่งคืน
คือเขาลวกเสร็จแล้วแทนที่จะน็อกน้ำเย็นเฉยๆแล้วเอามาผัดอย่างคนอื่นไม่ใช่เขาลวกเสร็จเขาเอาทั้งหมดที่ลวกเอาไปใส่ตู้เย็นเลย
ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับ น็อกเลยครับ
แช่เลย
ใช่ใช่แช่เลยครับ
เอาไปแช่เย็นเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เอาออกมาผัดยังไงเสียมันก็ยังตึงตัวอยู่
ใช่ยังตึงตัวครับ
ไม่เละ
อ่าไม่เละอ่า
ไม่เละไม่ขาดนะครับ
ไม่ขาดแล้วก็
ใช่ครับแล้ว
กินก็ยังกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบใช่ครับยังกรุบกรุบนะครับผม
นี่ เพราะฉะนั้นคือความสำคัญที่เขาทำไอ้ตรงนี้แบบนี้ไม่เหมือนกับใครส่วนกุ้งที่เลือกเขาก็เลือกอย่างที่บอกแล้วคือ
ครับ ใช่ครับคัดสรรอย่างดีครับผม
กุ้งมังกรเจ็ดสี
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณอ้อถามว่าจานหนึ่งคือตัวหนึ่งเลยใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ครับ
คือมันนั่งดูแบบโอ้โหนี่เรากำลังจะกินสปาเกตตี้ที่ใช้กุ้งมังกรแบบเนี้ย
ครับ
เป็นวัตถุดิบส่วนหนึ่งคือหมดเลยนะ
หมดเลย
หมด
หมดเลย
ครับ
เลย
หมดเลยครับจานหนึ่งคือตัวหนึ่งจานหนึ่งคือตัวหนึ่งนะฮะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนแต่ที่มันจะไม่เหมือนมากๆคือเราจะกินกันนี่
ไม่มีใครเหมือนครับผม
กิน
สิครับ
อ่าเชิญ
เลยฮะ
มาเลยฮะอันนี้
เลยครับลองทานรสชาติดู
อ่า
เราจะลองกันดูนะ
ครับผม
คุณนัทสิทธิ์ด้านซ้ายมือสุด
ว่าอะไรเป็นอะไร
ได้ครับผม
ครับเอาคุณกินได้ไหมไม่ได้เหรอได้ไหม
นี่ครับ นี่ครับ
อืมไม่ได้
อย่าเลยอย่าเลย
นี่ครับ
ดีจังเลยไม่ได้
เดี๋ยวน้องจัดการให้พี่อ๋อไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้องจัดการให้เอาผักมาแก้มหน่อยนะฮะ
นี่ครับ อืม
พี่อ๋อกินกุ้งไม่ได้เออพี่พี่ตัวที
คุณน้องทานกุ้งไม่ได้เหรอครับ
พี่พี่ตัวทีฮะ
ไม่ได้ครับ
โอ้
เอาให้เอาปากให้พี่อ๋อ
อ่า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 ทานทานทานนะทาน
คุณน้องไม่ยากเลยครับผมมีไตปลาแห้ง
ให้กินแต่ปลาแห้งเปล่าๆ
จิ้มทานด้วย อร่อยมากนะครับจริงๆคลุกกับข้าวนี่อร่อยมาก
ใช่ฮะ
เผ็ดไหมครับพี่
ใช่นะ
เผ็ดน้อยมากครับลองดูไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับลองทานดู
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสปาเกตตี้ก่อนครับพี่
ได้ครับ
ฮะฮะนี่ครับ
เออผมรบกวนพี่ช่วยหยิบผักมาเพิ่มหน่อย
ทั้งถาดเลยไหมครับเรายกมาให้
อืม เห็นไหม
เป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยแบบไทย
อืม
อืม
แต่ว่า
ครับ
ความสัมผัสยังเป็นตะวันตกอยู่
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าเส้นเขาดีฮะ
อืม
ครับ นั้นในรสชาติเราก็จะเลียนแบบได้ยากนะครับผม
โอ้โห
อย่างที่บอกว่าจริงๆเป็น
มันจะเลียนแบบได้ไงเพราะว่าคุณเอาไตปลาของแม่คุณมา
อ่าแน่นอนครับผมบอกว่าเลียนแบบได้ยากมากครับ
ใช่
ใครจะไปเลียนแบบได้
จริงๆเราอยากทำอาหารไทยให้โกอินเตอร์มากขึ้น
อืม
ผมเลยคงรสชาติที่ความเป็นไทยทิ้งไว้นะครับผม
อร่อยนะ
ในความเป็นฟิว
อร่อย
ไม่เบื่อ
ชั่น
ยิ่งกินยิ่งรู้สึกอืม
ไม่เบื่อไม่เซ็งอันนี้
ครับ
อืม
พูดจริงๆ
ใช่ใช่
อืมอืมอืม โหเห็นอ้อมองก็สงสาร
กินยาวๆ
เห็นเห็นไม่ไม่เรา
กินไม่ได้อ่ะกินกุ้งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ ไม่ใช่เราสงสารครับอ่า
โถ
ให้ผมช่วยป้อนทีละชิ้นไหมครับ
ช่วงนี้ก็ต้อง ต้องเอาแตงกวามาลูบท้อง
คุณรู้ไหม
ครับ
มันดีมากคือมันไม่ประดักประเดอเลย
ครับ
คือถ้าเกิดว่ามาทำใช่ใช่ถ้า
มันลงตัวใช่ไหมครับ
มันไม่เลี่ยน
เกิดมาทำ ถ้ามาทำแล้วมันไม่เข้ากันหรือมันไม่ใช่เรื่องอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำอ่ะก็เรื่องแต่ผลปรากฏคุณทำ
ใช่ครับ ครับ
ของความใช้ได้
มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย
ครับ
เอาอย่างนี้
ไปด้วยกันได้
ใครที่เคยทานสปาเกตตี้ผัดขี้เมาอ่ะ
อ่า
มันก็คือ advance ไปขั้นหนึ่งแต่อันนี้ขั้น
ใช่ครับ
at the end
เอา at the end เลยใช่ไหมครับ
อืมเพราะว่ามันเป็นขั้นที่เรียกว่าใช้ไตปลาแล้วก็ใช้
เทพใช่ไหมครับ
อันนี้ฮะ lobster เข้าไปอีก
เราคิดดูดิว่าเราอ๋อคุณผู้ชมวันนี้เรามากินอ่าสปาเกตตี้
ครับ
ล็อบสเตอร์
กินกินกินกับอะไรแก้มกับใบหัวโขลก
อืม คือเขาไม่ได้พูดเล่นท่านผู้ชมมันแกล้มกันแล้วอร่อยจริงๆ
อร่อยครับ
อร่อย
อืม
แก้มแล้วอร่อยขึ้นเลยครับ
อร่อย
อืมอืม
เป็นการทานสปาเกตตี้
งั้นคุณต๊อต้องลองครับ
เชิญฮะเชิญฮะคุณ
อืมดีมาก
ฮะโทษฮะโทษ
ดีมากอ๋อ
อ่าได้ครับได้ครับ
มันแกล้มกับผักพวกนี้นะสุดยอดเลยอ๋อลองกินเลย
โอ้โห
อืม
โถจริงๆอ๋อ มันไม่เลอะหรอกเฉพาะเส้นน่าจะทานได้
เป็นไงบ้างครับคุณโกติอร่อยไหมครับ
อร่อยฮะอร่อยฮะ
อร่อยจริงๆมันอร่อยมากครับ
ครับ
อืมอร่อยอร่อย
รสชาติเข้ากันได้ดีมากกว่าจะมาได้จานหนึ่งเนี่ยผมทานสปาเกตตี้เนี่ยไปประมาณอีกร้อยจานนะครับกว่าจะ
คือ
อืม
รสชาตินี้
อืม
นะครับ
ใช่
สุดยอดครับเพราะว่าเป็นการฟิวชั่นที่ลงตัวนะ
ใช่ครับ
ใช่ไม่เลี่ยนไม่อะไรฮะ
นะฮะผมว่าฝรั่งถ้าเกิดคนไหนทานเผ็ดได้ก็คงจะเข้าถึง
ครับ ครับ
เข้าได้
นะฮะจะต้อง
เข้าถึง
สบายมาก
เข้าถึง
ได้ครับ
อือ
วันนี้เลยบอกจริงเลยว่ามันเป็นนิมิตหมายใหม่ของท่านผู้ชมนะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐสิทธิ์
ครับผม
ขอขอบคุณร้านครัวจำแลงแปลงกายผมบอกอีกครั้งนึงอยู่รามคำแหงซอยสี่ครับ
ครับ
ถ้าใครอยู่แถวนั้นไปได้เลยครับ
ต้องกินต้องกินนะ
เชื่อผมว่าเมนูนี้ท่านไม่มีคำว่าเสียใจ
ใช่
อืมอืมใช้ได้
มันเป็นอะไรที่แตกต่างแล้วมันใช้ได้จริง
ใช้ได้
ครับ
มันไม่ใช่ว่าแตกต่างแล้วบางทีเวลากินอะไรที่มันแตกต่างแล้วจะรู้สึกว่า
ครับใช้ได้ อ่ะบางทีมันกระดักกระเดิด
อ่าดูไม่เข้ากัน
เออเออ
ก็มีนะ
ใช่ไหมครับอืมครับ
เออเออ
แต่อันนี้มัน smooth อ่ะพูดตรงๆมันไปด้วยกันได้หมดและแนะนำว่าคุณอย่าทานดึกมาก
อืม อืมอืม
เพราะคุณจะต้องกินเส้นจนหมดเพราะมันเส้นมันอร่อย
อร่อยมาก
บาง
เออ
ใช่ครับ
คนบอกเออแล้วฉันจะย่อยเมื่อไหร่คุณไปกินตอนเอาแบบสี่ห้าโมงเย็น
เออ
แล้วคุณก็ไปเดินไปเล่นได้ได้
มีความสุขเลย
ครับมีความสุข
อืม
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอด
ครับ
อร่อย
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
อร่อย ไปนครสวรรค์แล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่า
ถือว่าผิดผมชอบใจมากเลยเพราะหนังไก่มันจะเป็นหนังไก่สีเหลือง
น้ำจิ้มมีทั้งหมดสามแบบนะฮะ
ทุกอย่างบนโต๊ะเนี่ยมันคือความตั้งใจขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆขนมพวงเจียงชัยเท้าครับ
ปังเจียวไก่เท้า
มันอร่อยสุด
ของเขามัน perfect จริงๆ
ๆอืมตกทอดกับตระกูลมาร่วมๆเป็นร้อยปีอะ
รับจมูกไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ต้องได้ต้องได้ ต้องได้ โอ้โห
ต้องได้